สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ trap Channel นะครับ เนื่องจากจริงๆอ่ะเมื่อกี้ตอนที่ก่อนจะอัดคลิปนี้แอตโตนั่งทำคลิปอยู่แล้วมันก็มีแจ้งเตือนใน Facebook ขึ้นมา ของแอตโตเองซึ่งแอดแปะเป็นคนเอาเรื่องนี้เข้าส่งเข้าแชทและจริงๆมันเกี่ยวกับการ์ดโดยตรงเลยด้วยแหละนะครับก็ พอเข้ามานั่งอ่านเสร็จปุ๊บเออเรื่องนี้มันน่าคุยกันจริงๆเห็นหัวข้อตอนแรกก็รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรเราคุยแน่ๆแหละนะครับ เอ่อขอขอบคุณก่อนแล้วกันอันนี้คือเราเราเรามาตรงๆเลยเพราะว่าเราเราเจอปุ๊บแล้วเราก็เอามาเลยจากเพจนะครับเป็นเพจของแอดอายุนะครับก็ถ้าอ่านผิดขออภัยนะก็เขียนมันเป็นภาษาไทยแหละแต่ว่าน่าจะเราน่าจะเข้าใจในวิธีการอ่านถูกหัวข้อที่แอดโตเห็นตอนแรกคือตรงนี้ครับ แม่ชาวญี่ปุ่นโกรธและต่อว่าลูกชายสุดๆเมื่อลูกชายแข่งการ์ดเกมแพ้ อืม เป็นอะไรที่แปลกใจนะเป็นอะไรที่แปลกใจแต่ก็ เราอ่านแค่นี้เราก็รู้สึกว่าเออเราขอเข้ามาอ่านเนื้อหาก่อน เนื้อหานะครับก็มีประมาณว่าทางที่ทางเพจแอดอายุเขียนนะครับแม่ชาวญี่ปุ่นโกรธและต่อว่าลูกชายสุดๆเมื่อลูกชายแข่งการ์ดเกมแพ้ชาวเน็ตท่านหนึ่งแกออกมาเล่าว่าในงานแข่งการ์ดวันพีซแกได้ไปเจอแม่ลูกคู่หนึ่งตัวแม่นั้นโกรธลูกมากๆที่แพ้การแข่งขันการ์ดเกมวันพีซ เลยมีชาวเน็ตอีกคนที่เป็นเจ้าของร้านการ์ดเสริมว่าจริงๆแล้วการ์ดเกมโปเกมอนก็เช่นกันแกเจอพ่อแม่มานั่งร้องไห้ในร้านเพราะลูกแข่งการ์ดโปเกมอนแพ้ โดยพูดถึงแต่ของพรีเมียมที่จะให้คนชนะจนร้านแกเลิกจัดแข่งการ์ดโปเกมอนไปเลย แล้วก็มีอีก วรรคหนึ่งชาวเน็ตคนอื่นๆก็มาเสริมว่าช่วงนี้เห็นบ่อยเรื่องพ่อแม่พยายามให้ลูกหากินเพราะการ์ดมันขายได้ราคาแพง โดยการส่งเด็กไปแข่งการ์ดแล้วของรางวัลมาขายต่อ อันนี้ เราแบ่ง แอตโตอยากแบ่งเรื่องนี้ออกเป็น part ก่อน part แรกก่อน การที่ แม่ชาวญี่ปุ่นโกรธ อ่าการที่แม่ต้องบอกว่าแม่ชาวญี่ปุ่นก็ไม่ถูกเราต้องบอกว่าแม่สิแม่โกรธเพราะอ่า ให้ ในสิ่งที่ลูกเล่นการ์ดเกมแพ้เนี่ย ต้องบอกว่าหัวข้อนี้มันถ้าเราไม่ได้ตัดเรื่อง มูลค่าของของรางวัลออกอะแปลว่าเราต้องยอมรับต่อให้ไม่ใช่ญี่ปุ่นก็ตามว่าตอนนี้การ์ดเกมมันเข้าไปถึงไหนตอนไหนแล้วเนาะก็คนไม่ได้มองการ์ดเกมว่าแบบแบบในสายตาแบบเมื่อก่อนอีกแล้วอันนี้ถือว่าพ่อแม่ก็เป็นส่วนที่สนับสนุนในการแข่งเออแต่พอ ลูกมีการแพ้เกิดขึ้นเนี่ย มันต้องแปลว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างซึ่งเหตุผลในส่วนของข้อนี้จริงๆอ่ะมันคือเรื่องของรางวัลกับสิ่งที่ ล่อตาล่อใจ ก็คือเรื่องของเงิน ต้องบอกก่อนว่าในสมัยแอตโตเป็นวัยรุ่นหรือเราเป็นเด็กเนี่ย การเล่นการ์ดอะเราไม่ได้มอง ว่า เราจะได้เงินจากมันเท่าไหร่ เอาจริงๆเรื่องเสียเงินก็ไม่ค่อยคิดถึงเขาว่าพูดว่ามึงเอาตังค์ไปซื้อกระดาษทำไม เพราะเราไม่ได้มองถึงเรื่องการแข่งขันไม่ได้มองถึงการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์น่ะเราแค่คิดว่าเราเล่นแล้วเราสนุกไปกับเพื่อน ในนะ เอาพูดตรงๆก็สักยี่สิบปีก่อนก็ก็มันก็ไม่เกินจริงเกือบเกือบยี่สิบปีก่อนก็ไม่เกินจริง ในตอนนั้นเราแค่คิดแค่นั้นเราไม่ได้คิดถึงในตอนนั้นแล้วถามว่าเป็นที่ยอมรับไหมตอนนั้นเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้ว no มันไม่ได้เป็นที่ยอมรับครับการ์ดเกม คุณซื้อกระดาษแค่นั้น สิ่งที่ เกิดขึ้นณปัจจุบันพอการ์ดเกม มันได้รับการยอมรับแล้วขึ้นมา มันทำให้ของรางวัล ในการแข่งการ์ดต่างๆเริ่มมีมูลค่าในตัวมันขึ้นมาเพราะเป็นที่หาเป็นที่หาของสายสะสมคือคนเล่นการ์ดอะครับมันจะมีมันจะบอกว่าคนที่เล่นการ์ดคนที่ซื้อการ์ดต้องพูดอย่างนี้ละกันต่อให้เป็น ที ซี จี การ์ดมันก็ยังจะมีสองประเภทหนึ่งคือ player ที่ไปแข่ง สองคือ collector ที่เขาไม่ได้แข่งแต่เขาชอบเขาสะสม ทีเนี้ย การ์ดบางใบหรือบางอย่าง collector เขาไม่สามารถหาซื้อมาได้ทันที เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้แข่ง เขาไม่ใช่คนที่เก่งจนไปแข่งได้ แต่สาย player พวกนี้เขาแข่งตลอดมันก็เลยจะมีการทำธุรกิจระหว่างสองสายนี้เกิดขึ้น คือ player แข่งเพื่อเอาการ์ดมาขายให้ collector มันก็เลยกลายเป็นว่าเงินของ collector มันก็ไปส่งเสริมให้ player ไปต่อของต่อของต่อของและ player ก็จะหามา หาของมาป้อนขายให้ collector มันจะเป็นธุรกิจที่เหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาอย่างเงี้ยตลอดคือมัน cross ไป cross กันมาตลอด ซึ่ง พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันทำให้ต้องยอมรับว่ามันทำพอมันได้รับการยอมรับมันทำให้การ์ดมันเริ่มมีมูลค่าจนสูงจนแพง ในเรื่องของตรงเนี้ยคือ พ่อแม่พอพอจริงๆอ่ะเขา เขาก็เคยเด็กมาก่อนถ้าจะบอกว่ายี่สิบปีที่แล้วกูยังเด็กใช่ป่ะพ่อแม่ในคลิปเนี้ยมันก็อาจอายุพอๆกูก็ได้ที่มันผ่านยุคต้นๆของการ์ดเกมมาก่อน ซึ่งเขาก็เห็นแล้วว่าเออนี่การ์ดเกมเฮ้ยทุกวันนี้มันแพงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเลยกลายเป็นว่า เขารู้ ว่ามันมีมูลค่า จากข่าวหรือจากอะไรก็ตามหรือจากคนที่ตามอยู่แล้วก็ตาม มัน มันเลยกลายเป็นการที่ค่อนข้างจะพอลูกสนใจที่จะเล่นการ์ดมันเลยค่อนข้างจะคาดหวัง ว่าถ้าลูกได้ใบนั้นใบนี้มาเราเอาไปขายเราได้เงินนะลูก ประมาณนี้ ซึ่ง แน่นอนครับพอมันมีเม็ดเงินมาเกี่ยวข้องมัน เริ่มเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะหนักข้อและ อ่ะถามว่าถามว่าหนักข้ออย่างไงถ้าถ้าเราดูอย่างบ้านเราเอาพูดตรงๆอันนี้เราคงจะปิดบังอะไรไม่ได้อย่างเรื่องมวยในช่วงเด็กๆอ่ะคุณแบบอาจจะเห็นมวยอ่ะที่แบบเป็นแบบส่งเด็กไปต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยพอไอตอนต่อยหรือต่อยเล่นกับเพื่อนที่เป็นสนามมวยอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่พอคุณก้าวไปแบบมวยวัดที่เขาเรียกว่ามวยวัดอ่ะที่เขาเรียกมวยวัดเพราะว่ามันมีสนามแข่งที่อยู่ในวัดอ่ะ ไอ้มวยวัดเนี่ย มันมีการพนันด้วย มันมีการเดิมพัน ตอนเด็กๆคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรคุณแค่ต่อยให้มันชนะคุณก็ได้ตังค์เพราะว่ามีคนเข้าข้างเข้าข้างทีหางคุณใช่ป่ะแต่พอมันเริ่มโตขึ้นมาเราเริ่มรู้แล้วว่า กูจำเป็นที่จะต้องต่อยชนะ เพื่ออาจจะเอาเงินที่เขาวางเดิมพันเราอ่ะที่เขาจะมาให้เราอ่ะหาเลี้ยงตัวเราเองหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไม่ได้มองแบบโลกสวยนะคือมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยคือยิ่งยิ่งพอ คนคนหนึ่งโตขึ้นมา อย่างเด็กในอย่างเด็กเนี้ยเด็กอะที่เล่นการ์ดอะเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ แต่คนที่คาดหวังอะคือคนที่มีอายุมากกว่าที่เขามองว่า มันต้องหากินได้มันทำเงินได้ เออ เนี่ยที่เราเปรียบเปรียบเทียบเรื่องการต่อยมวยเพราะว่า เพราะคนที่ต่อยมวยเริ่มโตมันต้องหากิน ยังไงล่ะมันถึงจะแบบไอ้เหี้ยกูต้องต่อยมวยเพื่อหากินว่ะแล้วก็เราจำเป็นต้องชนะเพราะว่าเงินเดิมพันมันจะตกอยู่ที่เรา แต่เด็กเนี่ย เด็กวัยเนี้ย ตอนเนี้ยเขายังไม่ได้มองถึงจุดนั้นเลยก็เหมือนการที่เด็กคนหนึ่งต่อยมวยวัดก็ต่อยแค่เล่นๆคิดว่าเออได้เงินก็ดีได้เงินก็เฉยๆอะมันไม่ได้อะไรแต่พอเขาเด็กคนเนี้ยอย่างเด็กคนนี้โตไปอ่ะเขาอาจจะมองว่ามันเป็นการแข่งที่ค่อนข้างจริงจังเพื่อกูจะหาเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยมาแทนอะไรอย่างงี้ได้มันก็เลย กลายเป็นจุดหนึ่ง และทีเนี้ย หลายๆคนอาจจะเห็นข่าวแล้วสงสัย ทำไมพ่อแม่มึงไม่ลงไปแข่งเองเลยอ่ะแล้วมึงจะด่าลูกขนาดเนี้ย มันมี มันมีทัวร์นาเมนต์ที่ประเภทหนึ่งอยู่ที่เรียกว่าทัวร์นาเมนต์แบบ junior คือทั่วไปอะครับการแข่งการ์ดเผื่อใครไม่รู้นะ การแข่งการ์ด ระดับผู้ใหญ่ กับเด็กอะบางการ์ดอะ เขาแบ่งเป็นระดับ junior กับ senior ระดับ senior มันคือระดับ open น่ะ ใครแข่งก็ได้เด็กขึ้นไปแข่งระดับนั้นก็ได้ถ้าคุณเก่งพอ แต่สำหรับระดับ junior เออ คุณเจอกับเด็กด้วยกันน่ะ ถ้าแค่คุณกึ่นดีกว่าเด็กคนอื่น คุณก็มีโอกาสชนะเด็กคนอื่นแล้ว ไม่จำเป็นต้อง เก่งแบบเท่าผู้ใหญ่ อันนี้พูดตรงๆคือคุณเก่งให้พอสู้กับผู้ใหญ่ได้คุณอาจจะเก่งกว่าเด็กคนอื่นก็ได้ พอทีเนี้ย มันมีระดับอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นที่คาดหวังอ่าพูดตรงๆนะมันเลยเป็นที่คาดหวังแหละอันนี้เราไม่เล่นบอกว่าข่าวเนี้ยเด็กเอาไปลงระดับจูไปลงระดับ junior นะแต่เราพูดถึงว่ามันมีการแบ่งระดับด้วย มันเลยให้เด็กอ่ะไปเล่นง่ายกว่า เออและเด็กอ่ะพอไปเล่นอ่ะ ในการต่อสู้ระหว่างผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่อ่ะ ถ้าคุณหวังจะเอาของอ่ะ เหมือนกันน่ะ มันจะมีความเกรี้ยวกราดในการแข่งขันสูงกว่าผู้ใหญ่เจอเด็ก เออ บางทีผู้ใหญ่ถามว่าความเกรี้ยวกราดในการแข่งขันคืออะไรบางทีอ่ะผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เจอกันอ่ะและเล่นผิดนิดนึง ขอรีได้ไหมครับ เขาไม่ให้กูสติ๊ก แต่กับเด็กอ่ะเฮ้ยอ๋อน้องเขาเล่นผิดนิดนึงไม่เป็นไรน้องเขายังเด็กอยู่ มันจะมีคำนี้โผล่ขึ้นมาเว้ย การที่ส่งเด็กลงไปแข่ง มันอาจจะดีกว่าก็ได้เพราะว่าเด็กมันได้ได้เปรียบทั้งการลงรุ่น junior ได้ลงรุ่น senior ก็ได้ แล้วก็ได้รับความเอ็นดูจะพูดอย่างนี้ก็ได้จาก ฝั่งตรงข้าม มันมองได้ทั้งสองมุม แต่สุดท้ายเมื่อมันมีเงิน เข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็จะเริ่มไม่สนุกตั้งแต่ตอนนั้น แล้วถ้าพูดถึงอันนี้อันนี้หลังจากนี้มันจะน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของแอตโตะ ทำไมหลังๆเราถึง ไม่ลงไปแข่งหรือว่าเราไม่ได้จริงจังกับการ์ดอะไร ในสำหรับแอตโตะ แอตโตะรำคาญ รำคาญคนที่แข่งแม่งจะเอาชนะอย่างเดียวน้ำใจนักกีฬามันจะต่ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาต้องการรางวัลข้างบน เพื่อไปขายเป็นเงิน พอเห็นไหมพอมันมีเงินเข้ามาเกี่ยวเหมือนกัน รูปแบบ กระบวนการความคิดมันคนแม่งเปลี่ยนเลย จากการเล่นสนุกกูต้องเอาจริงกูต้องเล่นให้ฆ่ากันให้ตายเพื่อ กูจะต้องได้มัน กูจะต้องได้เงินจากมัน ลำดับความคิดในหัวแม่งโคตรเหี้ยเลยคือคือแบบ น้ำใจเรื่องน้ำจงน้ำใจแม่งก็หายกันไปเยอะมากๆเพราะว่า เพื่อเงิน อย่างนี้เหมือนกันจากที่เราดูเลย พ่อแม่ตั้งความหวังให้ลูกอะหาเงินทางลัดนะพูดตรงๆว่าหาเงินทางลัดเลยก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ประมาณเอาจริงๆนะถ้าพูดแบบอุปมาอุปไมยนะ ก็กูลงทุนให้มึงจัดเด็กไปแข่งแล้วอะมึงก็คืนอะไรกูมาบ้างสิ จะพูดอย่างนี้ก็ได้มันก็ไม่ผิด แต่ด้วยความที่ ตั้งมั่นแรงกับเรื่องเงินไปนิดนึง มันเลยไปลงที่เด็กมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเท่าไหร่ที่ พ่อแม่จะตั้งความหวังให้ลูก ต้องได้มันมาเออเราต้องได้มันมาเราไม่พูดถึงการได้แชมป์นะเราพูดถึงการได้มันมาเพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนว่าแค่ลูกไม่ได้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา มัน มันแย่มันแย่ถ้าสัง คือมันต้องบอกว่าถ้าสังคมการ์ดยังเป็นอย่างนี้อยู่ไม่ได้เพราะหลังจากนี้สังคมการ์ดจะเป็นแบบนี้ ยุคนั้นน่ะเราขับเคลื่อนการเล่นด้วยตัวเราเอง เพราะเราชอบเล่น ยุคนั้นเราเป็นยุคเอาพูดง่ายๆเราเป็นผู้บุกเบิกแต่พอเราโตเป็นผู้ใหญ่เพราะเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเรารู้ว่าการมันมีมูลค่าเราไปทำให้ลูกบังคับให้ลูกเราเล่นน่ะ เออมันไม่เหมือนกันนะเว้ยมันไม่เหมือนกับ เราต่อให้ไม่บังคับลูกเล่นน่ะลูกเล่นทั้งๆที่เราก็เคยอยู่ในวงการน่ะ มุมมองมันจะเปลี่ยนไปตอนนั้นน่ะเราเล่นเพื่อตัวเราเองแต่พอเรามีพ่อแม่อย่างเงี้ยเออแบบเฮ้ยลูกเล่นอย่างนี้สิจัดอย่างนี้สิมันจะเหมือนคนละเรื่องกันเลยนะมันจะไม่ได้เหมือนกับ การที่ ในยุคเกือบยี่สิบปีที่แล้วที่เราขับเคลื่อนความอยากนี้ด้วยตัวเราเองอ่ะเออแล้วเราก็ไม่ได้มองผลประโยชน์จากตรงนี้เท่าไหร่อ่ะเออ มันคนละเรื่องกันจริงๆนะครับประมาณนี้ คลิปนี้หรือหัวข้อหรือหัวข้อข่าวเนี่ย ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กัน นั่นแหละมันมันคือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นใน ต่อต่อไปอีก มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อต่อไปอีกเป็นเรื่องปกติ นะครับทั้งหมดทั้งมวลขอขอบคุณอีกครั้งครับทางเพจแอดอายุนะครับก็ ขอบคุณแอดแปะด้วยที่ส่งมาในแชทแล้วเรามานั่งอ่านขอบคุณตัวข่าวจากเพจแอดอายุนะครับ นะเป็นเรื่องที่อยู่ในวงการเรานะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ